สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะ <laughs> มาตามติดชีวิตพี่ฟิล์มนะครับ1คืนในห้องนะครับพร้อมด้วยน้องแมวเหมียวทั้งหมด 5 ชีวิตนะครับเดี๋ยวมาตามดูว่าพี่ฟิล์มจะอดทนกับขี้แมวไหวหรือเปล่าคืนนี้
5ตัว จริงเหรอ คือเราจะมาใต้เตียงแล้ว
มี่หายไปไหนมี่ เดี๋ยวดิฟิล์มจี้ทำไมจี้ไปแย่งข้าวน้องอ่ะ
อร่อยค่อยๆ
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาเขาอยากกิน
ใจเย็นอ่ะตัวเล็กมาเรียนกัน
ตัวเล็กนี่คือน้องใหม่ที่มาวันนี้เหรอลูก
ใช่
โอ้โหจี้กินของน้องหมดเลย
ทุกคนเลิกดมก่อน เอามา กินขนมกันดีกว่า เลียเร็วเลียเร็ว ทุกคนฟิล์มจะรอดกับแมวไหม5ตัว คืออยู่ใต้เตียงละ2ตัวแล้วก็มีมี่แล้วก็มีตัวใหม่แล้วก็ฮีโร่เอ้ยไม่ใช่ฮีโร่แล้วก็ลาเต้ อะ มิมี่ มาเลีย ไหวปะเนี่ย แมวเยอะก็เหนื่อยคือตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แบบไม่ได้เหนื่อยนะพอแบบ มี3ตัวพอเริ่มแบบมีตัวที่4ตัวที่5เริ่มแล้วเริ่มเหนื่อยละ แล้วดูแมว3เดือนดูไซส์ มานี่ก่อนมาตัวเล็ก มา ตัวเล็กกินแล้วอุ้ยตั้งแต่มาเพิ่งเห็นกินเนี่ยอร่อย อร่อยไหม น้องดูแบบหน้าทนุถนอมมากทั้งที่แบบ3เดือนแล้วแล้วคือมีมี่ก็คือตัวใหญ่กว่าแล้วเวลาจะทำอะไรต้องเก็บหางด้วยนะ มี่กินน้ำเสียงดังมาก ลาเต้อย่าเล่นเนาะคือฟิล์มเอาหนูไว้ในห้องด้วยแล้วในนี้ก็มีแมวอีก5ตัวฟิล์มแบบควรทำยังไงดีแต่ว่าตอนนี้ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะคะก็ถ้าใครแบบอยากตั้งชื่อน้องก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเลือกชื่อกันด้วยเอากินอีกใช้ตัวไวๆ แล้วข้างในกินไหม จีจี้มากิน โอ้ยน้ำลายยืดเชีย เดี๋ยวจะเช็ดน้ำลายให้เหมือนกัน ตาก็เจ็บโอ้โอ้โอ้ชน จีจี้ ฮึบ เช็ดน้ำลาย นู่นนู่นหลังกล้องก็คือตอนนี้ลาเต้กำลังเลีย หางให้มิมี่ เฮ้ยพวกเธอ2ตัวมานี่อ่ะมาอยู่หลังกล้องให้หมดเลย นี่ ไป อยู่กับน้อง มิมี่มานี่อย่าไปยุ่งกับหนู ส่วนฮีโร่อยู่ใต้เตียงทำอะไรไม่ได้ อ่ะมา ขู่ทำไม เหมือนป้อนเด็ก นะ ดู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  สนิทกันตอนป้อนอาหารนะ จีจี้ ก็คือตอนนี้ก็คือป้อนขนมแมวเลียให้ครบทุกตัวแล้วส่วนฮีโร่ก็คือป้อนไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมแต่เขาแบบว่ารู้สึกว่าแมวเยอะเขาก็ไปอยู่ใต้เตียงแล้วก็ในห้องฟิล์มก็มีถ้วยน้ำถ้วยอาหารไว้มุมนี้กระบะไว้มุมนี้เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะเอาตัวใหม่มาเนี่ยมานอนด้วยนะคะเพราะดูทรงแล้วเหมือนเขาจะแบบยังกลัวแมวใหญ่พวกนี้อยู่ไงด้วยความที่แบบว่าเป็นน้องเล็กเพิ่งมาวันนี้เลยก่อนหน้านี้ก็คือเพิ่งเจิมตรงหน้าประตูบ้านไปนะคะก้อนเบลเลอร์เลยคือถามว่าเข้ากระบะเป็นไหมก็คือเข้าไปแล้วแต่ว่าบ้านมันใหญ่แล้วน้องแบบยังไม่กล้าเดินนะคะน้องก็เลยอั้นไม่ไหวแล้วก็ตรงนั้นเลย จะกระโดดขึ้นเตียงก็ได้จะอยู่ใต้เตียงก็ได้แล้วแต่ ซองนี้ให้เธอตัวเดียวเลย ไม่มีใครมาแย่งแล้วเดี๋ยวป้อนตัวเล็กเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาถ่ายมุมบนเตียงแล้วกันเดี๋ยวจะเอาแมวขึ้นบนเตียงเมเม่ไม่เคยขึ้นห้องนี้ละสิ สำรวจใหญ่นี่กระโดดขึ้นเตียง กระโดด ไม่เคยขึ้นเตียงฟิล์มนะคะดู ใต้เตียงก็ไม่ได้จะไปไหน จีจี้ก็จะออกจากห้อง มีแมวเยอะวุ่นวายมาก เรียบร้อยมา นี่คือโฉมหน้าของตัวที่กิน ขนมแมวเลีย ดินใหญ่เนี่ยคือสองตัวเนี้ย อายุเท่ากันนะคะทุกคนน่าจะแบบว่าแก่วันไม่กี่วันหรอกแต่ดูตัวดิ โอ๊ย เฮกชัด เฮ้ย เอ้า นี่ขึ้นเตียงขึ้นเตียงนี่ เอ้าเดี๋ยวขึ้นเตียงนะคะ เอ้ยอย่าขู่น้อง ขู่กลับเลย เดี๋ยวให้น้องเดินเล่นบนเตียงนะคะแล้วก็จีจี้มาเช็ดปากอีกรอบด้วยความที่จีจี้นะคะเขาไม่สบายใช่ไหมทุกคนเราก็ต้อง คอยเช็ดน้ำลายให้เขาเดี๋ยวเวลาเขานอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปื้อนตาก็เจ็บไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอะไรมาเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศบนเตียงกันนะคะส่วนฮีโร่ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าอยู่ใต้เตียงเนาะเมื่อกี้คืออะไรขู่กันเองสนิทกันแล้วจะขู่กันเอง นี่นะคะก็จะเป็นมุมบนเตียงแล้วดูดิแต่ละตัวก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นลาเต้มีตัวใหม่ใช่ไหมน้องตัวใหม่กินก็คือเลอะมากเอ้า ดู เลอะอาหารอยู่เลยอาเลีย ดมแล้วเลียมือเดี๋ยวนี้ เลียแบบเหมือนโดนบังคับเลียเร็ว คาดหวังอะไรอยู่คือก่อนหน้านี้ก็เพิ่งร้องไห้ คือเหมือนแบบว่าน้องกลัวจะร้องไห้อะทุกคนก็คือแบบอยากให้พยายามปรับตัวเข้าไวๆเพราะว่าที่บ้านอะมีแต่แมวตัวใหญ่ๆแล้วก็อายุเยอะแล้ว อะ เช็ดปากหน่อยอย่าอึหรือฉี่บนเตียงขอร้อง ส่วนมี่ก็คือปีนแล้วขึ้นไปขึ้นไปอย่าปีน อ้าวฝั่งนู้นอย่าปีนฝั่งนู้นก็กระโดดลงดูสิทุกคนคิดว่าคืนนี้จะเป็นไงถ้าฟิล์มเอาทั้ง5ตัวเนี่ยมานอนด้วยกันคืนนี้เขาจะแบบตีกันไหมแล้วฟิล์มจะได้นอนหรือเปล่า กินอิ่มนอนหลับอะดูทรงแล้วคือตอนนี้ฟิล์มไม่รู้ว่าจะจัดการกับแมวในห้องนี้ยังไงดีนะคะเพราะว่าวุ่นวายมากแต่ละตัวคือนิสัยไม่เหมือนกันอย่างฮีโร่คือจะไม่ชอบแบบว่าสุงสิงกับตัวอื่นเยอะเพราะว่าเวลาจะเอาขึ้นบ้านจะเอาขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะคะแต่ตอนนี้พอมีแมวเยอะก็อยู่ใต้เตียงส่วนมีมี่ก็เพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนก็ยังไม่เคยเข้าห้องฟิล์มตอนนี้ก็คือกำลังสำรวจจีจี้ก็แบบ อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยก็ไม่เอาแล้วก็ไปอยู่หน้าประตูส่วนลาเต้ก็จะเล่นกับแฮมสเตอร์นะคะตกกรงอย่างเดียวตอนนี้ก็มิมี่แย่งอาหารน้องไปแล้วนะคะกึบกับกึบกับเลยตอนนี้ก็ไม่หือไม่อือวางไว้ตรงไหนก็นอนตรงนั้นแบบขี้กลัวมากเพราะว่าตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขานิสัยเป็นไงนะคะเพราะว่าพ่อได้มาจากในกลุ่มเฟซใช่ไหมก็แบบว่าเห็นแค่หน้าตาอย่างเดียวไม่รู้นิสัยว่าเป็นยังไงจะเข้ากับตัวอื่นได้ไหมก็เลยเป็นนันรับมาสรุปเป็นไงล่ะน้องกลัว แต่ก็น่ารักเมื่อกี้พ่อก็เล่นกับน้องอยู่นะคะก็แบบเอาของเล่นมาเล่นด้วย เอานอน ฝั่งนู้นเหมือนทำ ASMR กรึบ กรึบกรึบเดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างของห้องกันดีกว่านะคะว่าแมวแต่ละตัวเนี่ยอยู่ส่วนไหนของมุมห้องฟิล์มบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เห็นไหมแต่ละตัวอยู่ตรงไหนถ้าทุกคนสังเกตดีๆตรงนู้นจีจี้อะไรอย่าร้องแค่เห็นแมวตัวใหม่เองอย่าร้อง ตอนมีมี่มายังไม่ขู่ขนาดนี้เลย อะไรคือถอนหายใจแรง ฮะ มันทำไม มันทำไม อะไร เขาบ่น อะไร ก็แค่เอาแมวตัวใหม่มาเองปะ แม่เข้ามาแม่แต่ละตัวคือมันแบบว่าอยู่คนละมุมของห้องอ่ะมันไม่เอาอะไรกันเลยอ่ะ
จะออกแล้ว
ใช่แบบกดดัน
ฮะจะออกแล้วเหรอ
คือแบบขู่ใหญ่แบบเมื่อกี้ก็ถอนหายใจแรงมาก
ฮะ
ส่วนตัวเล็กก็คือเพิ่งกินขนมเสร็จ
จะออกไปไหน จะออกไปไหน
<laughs> เห็นหางลาเต้ไหมทุกคน เนี่ยส่วนฮีโร่ก็ไม่เคยเข้าใต้เตียงแม่เข้าอยู่ใต้เตียงไม่ออกมาเลย
อะไรจี้อ่ะ
จี้ฝั่งนี้จี้ดูตาเจ็บมากเลยอ่ะวันนี้ไปหาหมอ หมอไม่ได้ดูตาให้เหรอจี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพาจี้ไปหาหมอด้วยนะคะเพราะตาเขาเจ็บแบบเจ็บหนักมากเหมือนต้องหายาที่เป็นหลอดอะที่เขาบอกว่าให้หยอดในตามาหยอด นะโวยวายคืออยู่ๆก็โวยวาย
เกี่ยวเสื้อทำไมล่ะไหนดูเล็บดิพี่มีตังไกรตัดเล็บไหม
มีอยู่ตรงนี้หาแมวก่อน ฮีโร่ออกมาแล้ว
อ๋อตัดเล็บให้
เอาฮีโร่ไม่ได้รอด้วยของกิน
นี่ของกินส่วนตัวนางเหรอเนี่ย
ใช่ไปขโมยจากข้างล่างมาให้ฮีโร่โดยเฉพาะ
อะไรอ่ะ ตัดเล็บก่อน
ทุกคนว่าฮีโร่จะมาปะฝั่งนู้นตัดเล็บฝั่งนี้รอด้วยของกินแล้วก็ตัวเล็กที่มาใหม่หลับไปแล้ว
โอ้ยหวายจริงเลย
ดีอยู่นะ โดนตัดเล็บอยู่หลังกล้อง ไหนมารีวิวสิ ทำไมตัวอยู่สภาพนี้
ตัดยังไม่ทันเสร็จเลย
ดูดิ ดูดูดูดิ
โน่นน้องๆเขานอนอยู่ข้างบนเตียงนู่น
ลูกของเธอไงลาเต้ <laughs> สีเดียวกัน
ลูกผมตอนไหนครับ
ขนหลุดหมดเลย นี่
ต้องให้กินเลย
ห้องหนูไม่ต้องขนแล้วตอนนี้มีขนทุกสีเลยอะดูดิหลังจากที่แม่จับตัดขนเอ้ยตัดเล็บไม่ใช่ตัดขน ดูตัวเขาดิ นี่คือแมวที่พยายามดิ้นตอนตัดเล็บนี่หน้าปักไปแล้วดูตัวนี้ หนูเหนื่อย เนี่ยแล้วพ่อบอกจะเอาแมวมาเพิ่มอีกตัวแม่พูดแทนหนูสิ
ไม่ได้แล้วไงจองไว้แล้วไง
มันไม่ทันแล้วใช่ไหม
มันไม่ทันนะ
จริงๆอ่ะน้องตัวเนี้ยจองมาก่อนที่จะเอามิมี่มาอีกนะแต่ว่าเพิ่งได้ไปรับ
เจอ นั่นแหละไปเอามี่มาเองก็ช่วยไม่ได้ไปดูเฉยๆก็หยิบมาเลย
มีมี่ฟิลเป็นคนอยากได้พ่อบอกว่าสีอ่ะแบบพ่อแบบไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ฟิลบอกว่าเนี่ยหนูชอบหนูอยากได้เดี๋ยวหนูจ่ายเอง <laughs> สรุปเป็นไง
มีนอนละหาที่นอนแล้ว
นอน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 
อะไรจะออก เธอจะออกไปไหน อยู่นี่แหละ
อันนี้คือ <laughs> แม่กับลาเต้ก็คือตรงนั้นจะเป็นที่วางกรงแฮมสเตอร์แล้วก็จะมีถุงดำๆเป็นขี้เลื่อยนะคะฟิล์มก็จะเป็นคนเปลี่ยนเพราะว่าเป็นคนเลี้ยงน้องเอง
เอ้ยเรา คุยกันหน่อยดิ หน้านี่ไม่เฉบยเลยนะเราอะ
ไม่สบอารมณ์เนาะ ห้องฟิล์มก็คือแคบมากนะคะ
อืม อืม
แม่ครับห้ามพ่อที
ไม่ครับผมอยากออกแล้วครับจะไปอยู่ข้างล่างเหรอ นี่ไปไหนอะ
อย่ารีบสิ
ไม่ชอบอยู่ดิ ไม่ชอบอยู่เหรอ อืม
ไม่เอาอะไรแล้ว เดินไปที่อื่นดีกว่าถ้าถามว่าตัวใหม่นอนยังไงก็นอนอย่างนี้นะคะ
เออใช่
นอนท่าเดียวกันกับฮีโร่ฮีโร่นอนท่านี้แล้วเขาก็จะกลนเพราะว่ามันหายใจไม่ออก
เออใช่
จมูกมันลงไปงั้นนะ <laughs> แต่ก็อย่างนี้แหละแมวชอบนอนแบบว่าหน้าปักลงไปก็คือเป็นคนจับมาวางก็คือนอนท่านี้ไม่ขยับไปไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาตามหัวน้องมาเลย
ใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว
คิดว่าจะไปไหม
ไม่ไปหรอก ดูดิดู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  เอ๊ะ เหนื่อยเนาะเลี้ยงแมวหลายตัวเนี่ย เข้าใจคำว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ดูดิแล้วดูตัวเล็กนอนดิ เฮ้ย
นัวหน้าขึ้นเลย
หน้าขึ้นหน่อย เกยหน้าขึ้นหน่อย
ลาเต้ไปนู่นแล้วนะหลังม่าน
เดี๋ยวเขาก็จะข่วนมากก็อันนี้คือกระบะที่ฟิวเอาขึ้นมานะคะแล้วก็อาหาร เดี๋ยวเราไปดูหลังม่านกันอุ๊ย แม่ฟ้องออกมาก่อนเลย เข้าไปทำอะไรเนี่ยห้องฟิล์มรกนิดนึงนะคะทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละมันรกมาตลอด อุ้ยฝุ่นเยอะ <laughs> นั่นแหละรกไม่พอฝุ่นเยอะด้วยนะคะ เนี่ยแมวนานๆทีจะจามจามเพราะฝุ่นเยอะเนี่ยแหละ โหน้ำลายกระเด็นเลยอะ ลาเต้มันขนาดนั้นเลยเหรอ ออกมาเดี๋ยวก็จามอีกหรอกส่วนนี้ก็คือฮีโร่นะคะที่ไม่ยอมออกจากใต้เตียง จีจี้ก็คืออยู่ฝั่งนู้นฮีโร่ไม่ออกมาจริงๆหรอ อย่าเพิ่งนอนดิออกมาก่อนกินอาหารก่อนนู่นหลับตาใส่ด้วย
ไม่สนใจหนู
ฝั่งนี้ก็หลับฝั่งนี้ก็ไม่เคยเห็นหนู วิ่งโชว์ด้วยมันวิ่งโชว์ด้วย
อ๋ออ๋อ
วิ่ง
ทำไงล่ะมี่จะจับมันได้
มันอยู่ในกรงอะมี่ ดูดิดูดิ มี่
มาหาแล้วมี่
ก็มาดิครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากมองใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะฮีโร่ก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาป้อนอาหารเขากันเพราะว่าฮีโร่เป็นตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้กิน อ่ะ เรามาป้อนเขากัน ฟิวมาแล้วทุกคนเอ้า
มีมีสวัสดีค่ะทุกคน
บังตัวเล็กหมดเลย
โอ้ยมีมีรักมีมีจังอ้อมสนิทกันแล้วเหรอ
ยังไม่มีตัวไหนสนิทกันทั้งนั้น
อันนี้
มีไม่อยู่ได้เพราะของกิน จริงๆ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่พ่อบอกว่าอยากรู้ว่าน้องแมวทั้ง5ตัวพออยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงตอนนี้เหลือ4แล้วเพราะว่าจีจี้ลงไปข้างล่าง
กันเลยกันเลยกันเลย
อย่าหาเรื่องให้แมวทะเลาะกัน แต่คือฮีโร่ก็คือ ไม่ยุ่งแต่หันหน้าหนีจบ คืออันนี้จะแกะให้ฮีโร่กินไง กดดันกดดันอ่ะกินแก้เครียดกดดัน
เดี๋ยวมีน้ำลายมีหนูไม่กิน อะไรอะจิ๋วจิ๋วกว่า
สักคำ ทุกคนฟิล์มเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก
โอ้เอามันไป
ดู
ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ฟิลไปแล้ว ก็คือ อะไรยังไงครับเนี่ย ลาเต้ก็ออกไปแล้ว มา
ออกไป เข้าไป เข้าไป
มากินตรงนี้
ฮีโร่ เดินเข้าไป
เหนื่อยจัง เลี้ยงแมวหลายตัว
เหนื่อย
มันจะสนิทกันตอนไหนเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหมือนกัน
เหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
<laughs> ทุกคน
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยด้วย เกือบแล้ว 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 ใช่ค่ะ คุณต้องเลียนิ้วฉัน กินให้หมดเลย มาฮีโร่ เอ้ย ไม่ใช่ฮีโร่ ลาเต้มา ชื่อเยอะก็สับสน เท่ากับว่าในห้องฟิล์มตอนนี้มี3ตัวนะคะ ก็จะมีลาเต้ตัวใหม่แล้วก็มิมี่ คือฟิล์มเอาขึ้นมาตั้งแต่ทุ่มครึ่งใช่ไหม เนี่ยก็คือ2ทุ่มกว่าแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟหัวเตียงแล้วก็เตรียมนอนกันดีกว่า ไฟหัวเตียงมาแล้ว คือน้องที่มาตัวใหม่ก็คือนอนแล้ว <laughs> แต่ตัวที่เหลือเนี่ยไม่รู้ว่าจะนอนไหม เตรียมตัวนอนกัน เปิดไฟให้ห้องมันเหลืองๆก่อน น้องจะนอนไหมก็อีกเรื่อง ก็ตอนนี้ก็คือเปิดไฟให้ห้องมันเหลืองๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวนอนกัน นอนกันมิมี่ เหนื่อย ดูเหนื่อย อันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องๆนอนกันแล้วนะคะ เพราะฟิล์มอาบน้ำนอนแล้ว แต่มิมี่เหมือนจะไม่นอน
ทุกคนมิมี่น่ารักมาก
เหยียบมา เหยียบมา
ให้นอนด้วยเหรอ
ใช่
ยังไม่อาบน้ำเลยนะ
ไม่หมายถึงแมวให้นอนด้วยไม่ใช่มิว
ทุกคนตัวใหญ่นิดนึงนะ
นี่นะคะ ก็วันนี้มาทำคลิป เอาน้องแมวเข้ามานอนด้วยนะคะ ทั้งหมด5ตัวนะ ตอนแรกอะมีครบทุกตัวเลย ตอนนี้เหลือแค่มิมี่กับน้องแมวตัวใหม่ แต่คือตัวเนี้ยนิ่งมากนะคะ แทบจะไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลย
แต่ว่าครูดุมาก
ใช่ คือขี้ขู่นะคะ แต่แบบ เหมือนน้องยังเข้ากับตัวอื่นไม่ได้ เพราะว่ามาตัวสุดท้าย แล้วถ้าตัวที่6เข้ามานี่จะเป็นยังไงเนี่ย
กระโดดหนีครูกลับ
นึกภาพไม่ออกนะคะ แต่ก็นั่นแหละพฤติกรรมน้องๆแต่ละตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เห็นได้ชัดว่าฮีโร่ก็คือเฉยๆไม่ขู่แต่ว่าไม่ยุ่ง ส่วนลาเต้ขู่เพราะแบบอ่ะตัวผู้มาใหม่ คือปกติที่บ้านมีตัวผู้แค่2ตัวใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวที่3 เขาก็เลยอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ก็เลยขู่น้องนะคะ ส่วนจีจี้ดมไม่ขู่แต่ก็ยุ่งบ้างนิดนึงอะไรเงี้ย แต่พอมิมี่ไม่เอานะคะ ไม่อยากได้เพื่อนเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยก็ไม่ยุ่ง เราดูว่าเอ้ยพอมิมี่กับตัวเนี้ยสนิทกันอะเขาจะเล่นกันยังไงนะคะ อยากเห็นตอนเขาเล่นกันเหมือนกันมันน่าจะน่ารักเพราะว่าอายุเท่ากัน3เดือน
ไม่เหมือนเลย
แต่ว่าคนละพันธุ์นะคะ มิมี่ก็ American Shorthair ส่วนตัวเนี้ย Scottish ตอนนี้ก็คือมองหน้ากันระหว่างข้างล่างกับบนเตียง ก็รอดูกันด้วยว่าแบบพฤติกรรมต่อไปเขาจะเป็นไงนะคะ ก็รอดูคลิปต่อไปกันด้วย ว่าพัฒนาการของน้องคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยตามสภาพเลย ตัวแค่นี้ จับไว้ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้นไม่หนีไม่ดิ้นไม่หือไม่อือ
มันเหมือนปองปองอะ
ดูดิ นิ่งมากนะคะ คืนนี้ฟิล์มก็เลยต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังหากระบะไม่เจอแล้วก็อึไปแล้วรอบนึงอึตรงพื้น ใช่พี่เป็นคนเก็บ
ตรงไหน
ตรงข้างผ้าม่านข้างล่างบ้าน
หน้าบ้าน
ใช่
ที่มีอยู่นะ
ตรงไฟอ่ะ <laughs> หน้าฟิวช็อกมากทุกคน <laughs> ใช่คือน้องกลัวน้องสั่นน้องเจอแต่แมวตัวใหญ่กว่าน้องก็เลยแบบปรับตัวไม่ได้นั่นแหละทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะดูงงๆอาจจะแบบเห็นแบบไม่ครบเนาะเพราะว่า
นี่ น้องหนีน้องไม่อยากอยู่ที่เคีย
ใช่คือมีตั้ง5ตัวทุกคนแล้วแต่ละตัวน้องคนละพันธุ์นิสัยไม่เหมือนกันเลยก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับคนที่เลี้ยงแมวหลายๆตัวหลายๆพันธุ์นะคะ
ในห้องมีหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะประเด็น
ใช่มีทุกอย่าง
หลายตัว
ก็ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ก็พามาให้ดูบรรยากาศน้องๆตอนอยู่รวมกันนะคะส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาให้ดูน้องตัวใหม่แบบชัดๆแล้วก็มาบอกชื่อด้วยว่าสรุปเราจะได้ชื่ออะไรนะก็รอดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นอนค่ะบ๊ายบาย
ปิดฝาแล้ว
ปิดไฟนอนเย้